เอาละครับกลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการของเรากันแล้วนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปชมในช่วง Trip Trick กันดีกว่าเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
ช่วง Trip Trick
สวัสดีครับผมธวัชชัยแซ่ตั้งนะครับวันนี้จะ มาสอนน้องๆฝึกเล่นสเก็ตบอร์ดโดยการฝึกการ ollie นะครับ เป็นการ jump หรือว่าการกระโดดชนิดหนึ่งของการเล่นสเก็ตบอร์ด ก็ขั้นต้นก็มีคือ การวางขาให้ถูก ลักษณะ ก็คือ เราจะต้องวางขาหน้าให้ขวาง นะครับ ก็ขาหลังเราดึงไป แล้วก็ พอวางถูกเรียบร้อยแล้วทรงตัวให้อยู่นิ่งๆนะครับ แล้วก็หลังจากการเป็นการย่อตัวหน่อยนะครับ พอย่อตัว แล้วเราจะดีดขาหลังให้มัน แข็งขึ้นให้ไว อย่ากดจนแบบลากแช่นานนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ขึ้น ก็หลักการกระโดดก็เนี่ยครับ ขอดูดีๆนะครับ อาจจะเป็นขั้นตอนนะครับ แบ็ค แผ่นขึ้นมาเราก็ต้องรูดขาหน้าขึ้นมา รูดขาหน้าพร้อมดึงขาหลังให้พร้อมกันนะครับ แล้วก็แผ่นมันจะลอยขึ้นมาพอลอยขึ้นมาแล้ว ให้ตัดขา ให้เท่ากันครับตอนลอยอยู่กับบนอากาศ แล้วก็ พยายามวางลงให้พร้อมกัน แล้วก็ย่อขา ลงใหม่ครับ เพื่อเป็นการรับน้ำหนักตัวเรา เพื่อเป็นการ ให้ balance ดีขึ้นนะครับ ก็ หลักการ ก็มีแค่ นี้ครับ back แล้วตัดขาหน้า แล้วดึงขามาให้เท่ากัน แล้วก็ค่อยวางตบขาลง แล้วก็ย่อตัวลงใหม่ครับ ครับมาครับ
ช่วง Trip Trick
ครับเวลาแห่งความสนุกก็หมดเร็วเป็นเรื่องธรรมดานะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณร้านคอมิกคาเฟ่ที่ให้เรามาถ่ายทำกับคอนเสิร์ตที่นี่ที่ RCA นะครับ และเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ กับรายการ Xzaa รายการดีๆสำหรับคนพันซ่า ทุกวันศุกร์เวลา 15.30 ถึงเวลา 16.00 นะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาติดตามชมกันซิว่า ผมจะพาไปเที่ยวที่ไหน เล่นที่ไหน ติดตามชมกันนะครับ ส่วนวันนี้ขอลา สวัสดีครับ
Tantalize guns gone, tantalize guns gone, tantalize guns gone wrong. Late night 4 a.m., now you're drunk breathing, talking about it to your friends. All about little Jack Laskins, box in the chest, Miss Freaking little thing. Just remember, scared money don't make, scared money don't make, scared money don't make money. Fat got your tongue, twisted up like a works. Your game is weak, she's holding all the cards. Finest little pussy, time to face power most. Smooth butter, freaking big lips, got us 100% natural. Oh my God, big titties talking, big ass walking. Got us just to make that cut. Pop, pop. Bourbon and a three-quarter black leather jacket, top hat, brim, but low. Just remember, scared money don't make, scared money don't make, scared money don't make money. All you really want, and all you really need, all you really want, and all you really need is 100% natural. It's 100% natural. Puerto Rican natural. Take your boss out your pussy. He's standing right in front of you. Stop sipping on the NJ, pulling on a pole through your butter yellow teeth.
Yeah, good. First casualty.
กับช่วงกูรู XD ช่วงนี้ ได้สาระความรู้ ก็ได้สาระความรู้ มาก